ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Seilver Two คนเดิมนั่นเองนะครับ <laughs> วันนี้เราก็จะมาสอนลงแมป Minecraft PE กันนะครับ ทุกคนจะเห็นนะครับ รูปซองจดหมายตัว M เนี่ย Map for Minecraft PE สามารถดาวน์โหลดได้ทาง Play Store นะครับ ก็เข้าไปเลยนะครับ ครับมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ แมปกดเข้าไปอันแรกแมป แล้วแต่ทุกคนจะชอบสไตล์ไหน เอาอะไรขึ้นมา ไม่เอา ไม่ดี ผมจะเอาตรงนี้นะครับ เดินสิ ผมจะเลือกด่านนั้นแมปแมปหนึ่งจะเป็นตัวอย่างนะครับ ทำเป็นตัวอย่าง อืม ผมจะเอาแบบเป็นตัว Survival Home ก็ได้ จอมันแป๊บหนึ่งสักครู่นะครับ นี่ครับ ก็มันจะมี ปุ่มข้างล่างสองอันนะครับ ให้กดไปตรง Install ท่านผิดก็ขออภัยนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะ เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> เรามาสักครู่นะครับ ถ้ามันโหลดเสร็จมันจะขึ้นว่า ขึ้นยังไงนะ เดี๋ยวรอให้มันโหลดเสร็จเดี๋ยวก่อนนะ อืม เสร็จยัง ยังไม่เสร็จเลย แบบก็หาโหลดได้หลายช่องทางนะครับ ทาง YouTube ทางแอปพลิเคชัน ทางอินเทอร์เน็ต ทางนู่นทางนี้เยอะแยะครับ เมื่อจะโหลดเสร็จเนี่ย จะได้แสงตัวอย่าง Survival Home is bring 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 ก็ยัง ไม่ได้ ไม่ได้เก่งอังกฤษนะครับ ไม่ค่อยได้เรียน ไม่ใช่ไม่ค่อยได้เรียนหรอก เรียน แต่ผมอ่านไม่ค่อยออก ถ้าให้เลือกเสรีผมก็อยู่คณิต ผมไม่ได้ไปอยู่อังกฤษ ถ้าผมอยู่อังกฤษนี่โอ้ ฝนตกฟ้าผ่าชัวร์เลย เมื่อไหร่จะโหลดเสร็จนะ นานจังนะ เอ่อ สองปีผ่านไป นี่ครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ครับ อันที่สอง กำลังติดตั้ง กำลังติดตั้งลงใน Minecraft ของเรา ถ้ามันติดตั้งเสร็จแล้วมันจะมาอีกเช้าหนึ่งนะครับ มันอย่างนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ จะแสดงตัวอย่างให้ดูครับ เข้า Minecraft กัน ก็เข้าไปในตัว Minecraft เลยนะครับ มันจะลงให้เลยนะครับ ไหนเนาะ นี่ครับ Survival Build นี่ครับ อ่า แมป แล้วก็เหล็ก ประตูบ้านอยู่ไหนวะ What the Keeper อืม โอ้ยเหล็ก อืม เออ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 อ่ะ เอาไปจบไปจบบ้านเขาอีก อ่า เพราะว่าผมจะทำบ้านของดีกว่านี้ คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ บาย เอ้ย